ครับสวัสดีครับคลิปนี้มาชม หลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พ่อท่านทองวัดสำเภาเชยนะครับปี 2545 ครับมาชมด้านหลังกันนะครับก็จะ กดหลังกดด้วยเม็ดแตงหลวงปู่ทวด ของอาจารย์นองนะครับแล้วเม็ดข้าวสารหินพันปี แล้วเม็ดผงกลุใหม่ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่หาชมได้ยากเลยทีเดียว ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ครับพระรุ่นนี้จัดสร้าง ได้สวยงามนะครับองค์หน้าพระก็ เรียกว่าเป็น หน้าผมเรียกว่าเป็นหน้าพระหน้ายูไลแล้วกันหน้าองค์พระยูไล สวยมีเสน่ห์ เป็นเนื้อผง เนื้อว่าน นะครับคุกลัก นี่ จุดสำคัญเนี่ย ให้ชมเลยให้ดูเลยนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง บล็อกนี้ก็จะเป็น ตรงหูมีขีดนะครับ แล้วก็ ที่ ก้อนเม็ด ก็จะเป็นเม็ดผงสมเด็จ พระ กรุใหม่บางขุนพรหมที่สมเด็จพุทธาจารย์โต ปลุกเสกนะครับ มาดูและศึกษาเป็นข้อมูลกันไว้นะครับเพื่อในภายภาคหน้าจะได้ เป็นความรู้ พระสวยงามมากนะครับ ครับก็ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ